นี่ก็สวย
อ่า
โอ้โหเดินชมได้ทั้งวันเลยนะครับ
อันนี้ก็เล็กๆนะเล็กๆแต่ว่าอายุก็อืม
นี้ก็เป็น โอ้โหดูต้นนี้ สวยๆทั้งนั้นเลย
ตอนแรกค้างไว้ว่าต้นนี้เลี้ยงมาสิบกว่าปีต้นไหนต้นนี้ครับ
อันนี้เหรอครับสิบกว่าปี
<laughs> สิบกว่าปี เนี่ยได้แค่นี้เองแค่นี้ฮะ
ได้แค่นี้ โอ้
เพราะสมัยก่อนสิบกว่าปีเราก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีทุนไม่ได้มีเงินนะเราก็ยังตอนนั้นก็แบบเพิ่งทำงานด้วยอะไรเนี่ย
ครับ อ๋อต้นนี้ก็ยังอยู่นี่
ถือว่าทำมันก็อยู่นี่ใช่ใช่ใช่
สิบอยู่นี่สิบกว่าปี
นะฮะอันนี้คือเป็นสิ่งที่พอเราเลี้ยงเนี่ยตอนนั้นเราอยากเพาะชำอยากทำกิ่งอยากเพาะเมล็ด
ก็ได้
พอเราทำได้สักพักโอ้โหเหนื่อยจังแล้วมันไม่โตสักที
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจเลิกเมื่อก่อนมีอย่างเงี้ยเป็นร้อยนะแต่เขาหมดเลย
อ๋อ อืม
เพราะเรารู้ว่า ขายมันก็ไม่ได้ราคาสองเลยเนี่ยสองเลยเนี่ย
ครับ
โอ้โหมันดูแลยาก
อืม
ยิ่งเล็กนะฮะมันต้องตีรายการว่าเล็กเนี่ยแล้วต้นเขาเล็กเนี่ย
ครับ
ระบบรากการระเหยน้ำในแต่ละวันเนี่ย
อืม
เนาะมันจะแบบปุบปับวูบวาบเหมือนกัน
ครับ
ดูแลไม่ง่าย
อืม
เพราะฉะนั้นบางที ถ้าเราดูบอนไซสมมติจะซื้อเล็กๆเงี้ย
ครับ
สมมติต้นละสามสี่พันสิบต้นเนี่ย อดใจไว้ก่อน
อดใจไว้ก่อน
รวบรวมไอ้ต้นเดียวพอ
อืมแน่นอนเอาต้นเล็กๆแบบอันนั้นอ่ะสองหมื่น
อ่ามันจะเป็น มันจะมีอายุมีรูปทรงและมีคุณค่าอยู่ในตัวมันเองแล้วมันจะเราเวลาเลี้ยงเราจะได้
อืม
มุ่งมั่นนะโฟกัสเข้าไปในจุดแต่ละจุดได้ที่ทำบอนไซญี่ปุ่นตายเยอะสุดในประเทศไทยยืนอยู่ที่นี่ <laughs> เพราะจะบอกแล้วว่าตอนที่ตอนที่เริ่มใหม่ๆนะฮะ ใน YouTube Facebook มันไม่มี
ครับ
เราไม่สามารถเรียนรู้จากใครได้เลยเราก็ต้องลุยเอง
อ๋อ ไปหน้างานเองเลย
ก็ตายมั่งแกะโอ้โหบางต้นนะทำจนทรงสวยแล้วเฮ้ยอย่าแกะซากแกะเข้าไปตาย
<laughs> โอ๊ย
มี
เนี่ยอย่างนี้พี่โอก็แกะเองนี่ใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยรอย
ครับ ก็เพิ่มเขาเรียกเพิ่มเนื้อเนื้อเนื้อหาเข้าไปในในต้นเนาะ
อ๋อเพิ่มแล้วก็ดู โอ้โห
อ่ามันก็เลยเกิดเออ
สวยอ่ะ
พอได้ทำผ่านไปผ่านมาเราเริ่มจับจุดได้ก็ก็นิ่งขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นครับเลี้ยงได้ยาวยาวเลย
อืม ไซส์อย่างนี้ครับนี่อย่างไซส์อย่างนี้
อ่า
ราคายังไงพี่โอ
อันนี้อ้วนๆที่อยู่ประมาณหกหมื่นครับ
หกหมื่นเนี่ยนะโอ้โหใหญ่มากเลยนะ
อ่าประมาณนี้ครับใช่ครับ คือที่เนี่ยนะฮะเวลามาเนี่ย อันนี้ต้องต้องต้อง อยากให้ทางบ้านแล้วก็ ทุกคนเข้าใจว่า ไม่ต้องกลัวเรื่องจะถามราคาถามไม่ต้องกลัวเราก็เลยมีมีมีการทำ
ไปยืนตรงนี้ก่อน ยืนตรงนี้โอเคเสร็จแล้ว
coding นะ
อ๋อ
แต่ละต้นเนี่ยจะมีรหัสของเขา
มีรหัส
นะครับ นะฮะ
ครับ
แล้วคนที่มาดูถ้าสนใจเราจะให้ใบราคา
อ๋อ
ก็เดินดูได้เลยเพราะต้องยอมรับบางท่านเนี่ยกลัวที่จะถาม
อ๋อคนที่ถามอ๋อ
นะกลัวที่จะถามเราก็อ่ะดูเองเลยครับ
มีใบราคาให้แล้วก็มีรหัสให้
เออ ใช่บางทีลูกค้ามาเราสวัสดีผู้ทักทายแจกราคาเราไม่สนใจเราเข้าไปนั่งข้างใน้
โอ โอ้ครับ
เขาจะได้เดินสบายๆเพราะบางคนนี่เขากลัวที่จะถาม
นี่เป็นส่วนแรก ใช่ใช่ครับ
จริงๆมันไม่แพงบอกเลยมันไม่แพง
อืม
เป็นเทคนิคนึงนะลองใช้ดู
อ๋อเออเออเยี่ยมมากเลยการจัดการแบบสุดยอดเลย
ลองใช้ นะครับ แล้วแต่ละต้นเนี่ยพอเรามีประวัติรหัสของมัน เราเก็บประวัติได้ว่ามาจากเมืองอะไร
อืม
อายุประมาณเท่าไหร่เปลี่ยนดินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ครับ
มันทำให้เรามีข้อมูลพื้นฐานที่ดีนั้น ผู้ที่เลี้ยงบอนไซนะฮะถ้าเราอาจจะต้อง มองว่าโลกมันก้าวไปไกลแล้ว
อืมอืมอืม
เราอาจจะเฮ้ยลองดูซิการสร้างข้อมูลพื้นฐานเนี่ย
ครับ
ช่วยได้นะ
อ๋ มี
เพราะเวลากดปุ๊บเฮ้ยต้นไหนที่ เกรดดินเกินสองปี ไม่เกินห้าทีเรารู้เลย
โอ้ อ๋อ แบบเหมือนมีเดดบอร์ดไว้ให้ดูเลย
ใช่ นะครับ
ทำ database
เอออันนี้สำคัญ ข้อข้อข้อหนึ่งที่ช่วยให้เราอยู่เป็นสิบกว่าปีมาเนี่ยคือการทำ database ตั้งแต่ต้นแรกในชีวิตเลย
โอ้โห
อ่าต้นแรกชีวิตเนี่ยเราสร้าง Excel นั่นแหละ Excel sheet ปล่อยครับ
ครับ
สี่พัน กว่าต้นแล้ว
โอ้
เนาะที่เราทำมาเนี่ยสิบกว่าปี
ใน Excel เนี่ยนะ
Excel ตอนนี้ Excel จากไฟล์เล็กๆโอ้โหตอนนี้มหาศาลส่งเมลไม่ได้
โอ้
ไปอยู่ที่อื่นเนี่ย ลูกค้ามามีเด็กต้อนรับ
ครับ
เรารู้เลยให้ต้นนี้มุมนะมุมนี้ ต้นนี้สีราคาเท่านี้เราจำได้หมดเลย
อ๋อ โอ้มี layout อีก
เนาะ ใช่ครับ
สุดยอด นี่ต้นนี้อยู่ได้ยังไงครับพี่
อ่า
ต้นนี้ดินอยู่ไหนครับนี่
ดินนะฮะเนี่ยฮะพอเราเลี้ยงรากฝอยให้เยอะๆละเอียดละเอียดแล้วเนี่ยนะครับ
อยู่ อยู่
มันทำอะไรก็ง่าย มันแข็งแรงไปหมด
อ๋อ
พวกนี้นะครับเป็นต้นที่เขาเรียกว่าเป็นต้นเกาะหินนะ
โอ้โห
อยู่ลอยอยู่บนหินนะอ่าเป็นอิชิซึกินะฮะภาษาญี่ปุ่น
ลอยอยู่บนหิน
มันจะมีระบบรากที่แข็งแรงมีรากฝอยที่เยอะทีนี้เราไปแปะไปติดหินเนี่ย
โอ้
มันจะมีดินพิเศษที่ปั้นขึ้นมาแล้วมีลักษณะ ยึดเหนียวแต่ยังระบายน้ำระบายอากาศได้ดีนะเรียกเป็นเป็นดินคีโตะนะครับ
อ๋อ ดินคีโตะ
เออมันก็ได้มีเทคนิคต่างๆมาเกิดขึ้นมากมาย
หลายอย่างมากเลยนะที่เราไม่เคยรู้เลย
โอ้เทคนิคเยอะมาก
โอ้โห
นะครับเดี๋ยวลองดูไล่ๆไปเนาะนี่
ยอด อืมดู สีสวยมากเลย
นี่ ตรงนี้นี่เก่าแก่อลังการมากนะฮะ
โอ้โหต้นนี้ ป้ายแดง
ป้ายแดงฮะ
อันนี้มีเจ้าของนะ
มีเจ้าของแล้วครับ
นี่ครับ
ตัวนี้นี่
อันนี้สวนอะไรครับ
ไปเที่ยวเลยสนที่ต้องติด
สวนฮิโนกิ โอ้โหมีหลายอย่างนะสวนนี้ ต้นนี้ก็น่าจะหลายร้อยปีนะ
โอ้หลายร้อยเลยครับหลายร้อย
เก่าแก่มากเลยอ่ะคือแบบ แตกกลาง <laughs> ลำต้น
นี่ตัวนี้ก็เป็นเกาะหิน
โอ้โห ต้นนี้
นี่ก็ต้องเรียกว่าติดหนี้เขาไว้เยอะไอ้ต้นนี้ครับ
ต้นนี้
คือหมายถึงผมเนี่ยติดหนี้ต้นนี้คือ
ติดนี่
คือเรามีแผนจะทำเขา
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่ได้แตะมันเลย
อ๋อ
แตะจนแบบโอ้โห เราก็เสียดายเหมือนกันนะฮะ
สวนนี้ก็ทดได้เหรอครับพี่โอ๊ต
ทดได้ครับแต่ต้องดูลักษณะใบให้ให้เพียงพอนะฮะทดได้แต่ไม่ใช่ทดจนใบไม่เหลือข้างในตายแน่นอน
ครับ อืม
เดี๋ยวมันจะเรียกว่าอ่า
อันนี้
เรียกเป็นวัชพืชที่เลี้ยงคุมเลี้ยงคุมราก
อ๋อ สวยมากเลย ต้นนี้ต้นนี้ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหม
อย่างไงเพราะว่ายังต้องรอทำอีกเยอะเลย
อ๋ออันนี้ต้องทำอีกเหรอครับนี่
ใช่
อ๋อ
แค่นี้ก็โอเคดูสวยแล้วเนาะแต่จริงๆมันจะมันจะเนี้ยกว่าได้อีกเยอะ
อ๋อใช่ อ๋อทีนี้ตัวนี้อีก
เยอะมาก
สวยมาก โอ้คุ้มค่ามากครับกับการมาครั้งนี้
อืมอืม
เนี่ยแต่ละต้นกระถางนี้ผมมองนี่คือแบบบางทุกต้นเลยเนี่ย โอ้แล้วเขาก็อยู่อยู่อย่างนี้หลายปีครับพี่โอ๊ต
อยู่ได้ครับ
อยู่ได้เลย
อยู่ได้
ครับ
แบบหนาๆเอ็นคายตรงเออออกมา
ต้น อ๋อ
สวยเยี่ยม
มากอันนี้มีป้ายแดงแล้วน่าจะมีเจ้าของแล้ว
ได้เลย
โอ้โห อืมสวยมากเลยนะ
นี่เป็นวัตถุดิบ
นี่พวกนี้ก็เป็นชิมปะกุใช่ไหมครับ
ที่บาสุฮะนี่เป็นวัตถุดิบเลยยังรอทำทรง
อ๋อรอทำ
น้องแบงค์ครับน้องแบงค์เป็นหนึ่งใน เขาเรียก apprentice นะภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียก apprentice ก็คือคนที่ สนใจ ในรูปแบบเดียวกันแล้วแบบมามาเรียนรู้มา
อ๋อ
ฝึกฝน นะครับน้องแบงค์นี่ก็ จริงน้องแบงค์มีอาชีพนะเขาเป็นนักบินนะครับเขามาอยู่กับเราก็ปีครึ่งสองปีแล้ว เขาบอกปีหน้าพรุ่งนี้ก็เลิกแล้ว <laughs> เลิกยากครับของนี้ใครได้เข้ามาอยู่ในวงการจะรู้ว่า ชีวิตนี้มันต้องอยู่ไว้ที่ยาวนานนะครับเราต้องทำครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่เวิร์กช็อปของพี่โอนะครับแอร์เย็นสบายเลย
ครับ อ๋อมันเพิ่งวันนี้นะฮะปกติโคตรร้อน
อ๋อ
<laughs>
อืม
เนาะเราก็พยายามสร้าง สิ่งแวดล้อมสิ่งหนึ่งนะครับเวลาเลี้ยงบอนไซเนี่ยพอเราสัมผัสเฮ้ยเราชอบจริงเรารู้สึก
แวดล้อม
โอ้เราเรามุนกับมันจริงเนี่ย การสร้างพื้นที่ที่เราได้นั่งทำดีๆเนี่ย
อืม
มันช่วยได้เยอะ
ช่วยเยอะ
มันพักผ่อนสมองประสาทสัมผัสโสตเราหลายๆจุดเลยก็เลยทำห้องนี้ขึ้นมาจะเห็นว่าเออเพดงเพดานอะไรเนี่ยเราพยายามสร้างให้มันดูนุ่ม
อืม อืม อืม
นะด้วยไม้สนด้วยของตกแต่ง
อืม
นะแต่มันก็สวยได้ประมาณวันสองวันที่เดียวแล้วมันก็รกเพราะว่าคนทำงานก็จะเป็นอย่างนี้
อืม นี่ก็สุดยอดแล้ว
นะฮะ อ่านะครับ
เป็นเวิร์กช็อปใครที่มาซื้อไม้ก็จะต้องมาเรียนรู้ที่นี้ก่อน
ใช่ครับเดี๋ยวนี้จะบังคับเหมือนกันแล้วครับเพราะว่าถ้าต้นเกินแบบหมื่นบาทขึ้นไปอ่ะอยากให้มันเหรียญ นะครับเพราะว่ามันเสียดายของ
อืม
นะแล้วได้ประสบการณ์นะบางทีมันการมา มาซื้อเนี่ยมันไม่ได้ได้ซื้อต้นไม้
ครับ
บางทีเรามาซื้อประสบการณ์ได้นะครับว่าแบบเออมันเป็นยังไงเราลองมานั่งฟังเผื่อจะชอบถ้าไม่ชอบก็ไปแสวงหาที่อื่นก็แล้วแต่คนเลย
อืม
เนาะ
อืมครับ
นะครับ
ร่มรื่นเย็นสบายเลย
อืม
นั่งทำได้ทั้งวัน
ครับ แล้วที่นี่ก็จะเป็นงานเหล็ก กระจกแล้วก็ไม้ ตอนแรกก็อยากทำอาคารเป็นไม้นะครับแต่ว่าด้วยความที่
อืม
พอมองคอนเซ็ปต์แล้วเนี่ยเรามองไปข้างหน้าในแนว modern แหละ
อืม
ไออาคารไม้ทั้งหมดเนี่ยบางทีเรารู้สึกแหม มันก็อาจจะย้อนยุคเกิน
อาจจะย้อนยุคเกิน
เราก็เลยเน้นว่ามีโครงเหล็กมีสีดำมีกระจกมีฝ้า
อืม อืม
ก็เลยจะดูได้ดูใหม่ตลอดเวลาก็เออก็ค่อนข้างพอใจนะครับ ก็เถียงผู้รับเหมาเป็นปีเลย ตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำก็เป็นน้ำที่เอาไว้รดบอนไซ
อ๋อ น้ำรถบอนไซอันนั้นปลาเหรอครับ
ใช่เลี้ยงปลาด้วยมีปลาด้วย คือหนึ่งในจุดสำคัญของการเลี้ยงสนญี่ปุ่นเนี่ยอย่าไปเอาน้ำสกปรก นะครับ แล้วอย่าไปเอาน้ำแม่น้ำน้ำลำคลอง
อืม
เราเห็นในญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหดูในหนังญี่ปุ่น
ครับ
ว่าโอ้โหตักน้ำขึ้นมารดบอนไซโอ้โหเขาอยู่ต้นน้ำเออ
อยู่ด้วยนะ อยู่เฉย
เขาอยู่แหล่งน้ำที่มันมีน้ำละลายจากภูเขาเขาไม่ผ่านอะไรที่